แต่ถ้าอยากดูแลตัวเองแบบจริงๆจังๆนะคะ อย่างหนึ่งเลยที่คุณจะลืมไม่ได้ก็คือนี่เลยค่ะ
นี่ใส่แมสเหรอคะ
แมส
หน้ากากอนามั
เ
อ
ยค่ะ
ออ่
า
ต้องพกติดตัวอยู่ตลอดเวลานะคะ และยิ่งช่วงนี้โควิด -19 ด้วยมลภาวะมลพิษ PM 2.5 คุณจะเลือกใส่หน้ากากอนามัยแบบไหนให้เข้ากับสภาวะอากาศของเราและก็โรคโควิด
ค่ะ อืม โอ้โห
-19 เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูกันค่ะว่าหน้ากากแต่ละแบบแต่ละอย่างเนี่ยมันมีความแตกต่างกันอย่างไร
ค่ะ
แล้วเราควรจะใช้หน้ากากแบบไหนดีนะคะ
ค่ะ
อย่างแรกเลยค่ะ พาไปดูหน้ากากผ้ากันก่อนนะคะ หน้ากากผ้าคือมันแบบว่าใช้ซ้ำแล้วซ้ำอีกได้
อืม
อืม
เราต้องซั
ต้องซักทุกวัน
ใช่ค่ะ
กทุกวันด้วยนะคะ ไม่ใช่แบบว่านานๆทีซักนะคะ
อืม
ใช่
ค่ะ
หน้ากากผ้าส่วนใหญ่นิยมทำมาจากผ้าฝ้าย ผ้าสาลู ผ้าใยสังเคราะห์ แล้วก็ผ้ามัสลินค่ะ เนื่องจากตัวผ้ามีช่องว่างขนาดเล็กนะคะ กรมอนามัยบอกว่าสามารถป้องกันการแพร่เชื้อจากละอองฝอยได้ประมาณ 54-59% ค่ะ ขึ้นอยู่กับชนิดผ้าที่ผลิต แต่ว่าไม่สามารถป้องกันการซึมทะลุของสารคัดหลั่งได้ทั้งหมด อีกทั้งยังไม่สามารถป้องกันฝุ่น PM 2.5 ได้นะคะ นอกจากนี้การใช้หน้ากากผ้าอาจจะปิดจมูกและปากไม่แนบสนิทเท่าที่ควร หน้ากากชนิดนี้จึงเหมาะกับคนที่ไม่ได้มีอาการป่วย ไม่ได้อยู่หรือว่าไปในที่แออัดหรือว่ามีความเสี่ยงสูง
อืมนะคะ
แบบนี้ใส่หน้ากากผ้าก็พอนะคะ
หน้ากากผ้า
ค่ะ
ค่ะ
อย่างที่2ค่ะ หน้ากากฟองน้ำหรือว่าเป็นหน้ากากฟองน้ำที่อาจจะแบบว่าเห็นขายอยู่ในท้องตลาด เห็นได้บ่อยในรูปทรงหน้ากาก 3D นะคะ
อืม
มีความยืดหยุ่นสูงค่ะ
ค่ะ
คืนรูปได้ไม่เสียทรง เพราะว่าผลิตมาจากโพลียูรีเทนคาร์บอนนะคะสำหรับกรองอากาศโดยเฉพาะเลย ใส่แล้วหายใจสะดวก แต่ว่าประสิทธิภาพในการป้องกันเนี่ยค่อนข้างที่จะต่ำ กันฝุ่นละอองขนาดเล็กและละอองเกสรไม่ได้ จึงเหมาะใส่ป้องกันโควิด -19 และฝุ่น PM 2.5 ไม่ค่อยจะได้สักเท่าไหร่
อ
อื
นะคะ
ื ม
มนะคะ
ไปต่อกันที่อย่างที่ 3 หน้ากากอนามัยทางการแพทย์
ค่ะ
ผลิตมาจากเยื่อกระดาษหนาประมาณ
อืม
3 ชั้นค่ะ แล้วก็จะเคลือบสารกันชื้นด้วยกันน้ำด้วย
โอ้
ป้องกันการซึมของละอองเสมหะ น้ำมูก แล้วก็น้ำลายได้เป็นอย่างดี
อืม
กรองอนุภาคที่มีขนาด 5 ไมครอนขึ้นไป ลดการแพร่กระจายของละอองฝอยได้ประมาณ 80% มีข้อดีตรงที่สามารถหายใจผ่านได้สะดวกเมื่อสวมใส่ หน้ากากชนิดนี้ไม่สามารถกันฝุ่น PM 2.5 ได้เพราะว่าฝุ่นพิษมีอนุภาคเล็กกว่า 5 ไมครอนค่ะ
อืม
อย่างที่ 4 ค่ะ อันนี้เป็นหน้ากากคาร์บอน
ค่ะ
หลายคนอาจจะเห็นแบบมันสีค่อนข้างดำ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ดำๆคล้ำๆเทา
ๆเทาๆดำๆ
อืม
ๆใช่
แบบนี้นะคะ จะคล้ายกับหน้ากากอนามัยทางการแพทย์
อืม
แต่ว่ามีชั้นกรอง 4 ชั้น เพิ่มชั้นกรองคาร์บอนสำหรับกรองกลิ่นที่ไม่ประสงค์
อ๋
อืม
เหมาะสำหรับกรองกลิ่นนะคะ
อ คาร์บอนอ่ะเนาะ
ใช่ค่ะ
กลองกลิ่น
กลิ่นและไอของสารเคมีที่มาจากมลพิษทางอากาศ
ใช่
ควันจากท่อไอเสีย
อืม
สามารถกรองเชื้อแบคทีเรียได้มากถึง
อ๋อ
95% และกรองฝุ่นละอองขนาดเล็ก อนุภาค 3 ไมครอนได้ประมาณ
1 2386%
ก็สามารถใส่ป้องกันละอองสารคัดหลั่งที่ปนเปื้อนเชื้อโควิด-19 ได้ในระดับหนึ่งนะคะ แต่ว่าไม่สามารถป้องกันฝุ่น PM 2.5 ที่มีอนุภาคเล็กกว่า 3 ไมครอนได้
อื
อ้าว แล้วเราควรจะใส่หน้ากากแบบไหนล่ะคุณไปเลือกดูว่า
แบบไหนดี
ค่ะ
คุณอยากจะใส่แบบไหน แต่ว่าแน่นอนนะคะ ถ้าอยากจะกรองฝุ่นที่มี PM 2.5 ได้เยอะๆเนี่ย
ค่ะ
คุณจะต้องไปอ่านสลากหรือว่าหน้าของถุงอ่ะเขาจะมีเขียนไว้เลย
หน้ากล่องหน้าซองของเขาอะเนาะ
ใช่
เป็นแบบว่าสามารถป้องกันฝุ่น PM 2.5 ได้
ค่ะ
อืม
และอีกอย่างหนึ่งคือแนะนำเลยนะคะ เป็นหน้ากาก N95
อ๋อ
N95 จริง
N95 นี่ป้องกันได้ดีมากๆเลยสำหรับ PM 2.5
ใช่
ค่ะ
ถ้าเราอยากได้แบบกันทั้ง3อย่างที่พี่กบบอกมา
ค่ะ
แล้วก็ใส่ทั้ง3อันเลยเนาะ
ใจเย็นใจเย็น
อ่ะเหรอ
บางทีมันต้องใส่อันที่ดีที่สุดอันเดียวพอเดี๋ยวหายใจไม่ออก
หายใจไม่ออกเลยนะ
เออไม่แต่เดี๋ยวนี้ก็รณรงค์ให้
ใช่ค่ะ
ให้ใส่สองชั้น
ใส่ 2 ชั้น
อืม
แบบนี้นะคะเหมือนหน้ากากที่เราใส่แบบนี้แล้วก็
เออ น้องฝนจะใส่สักสามชั้น
ใส่หน้ากากผ้า
ใช่ค่ะ
ใส่หน้ากากผ้าเมื่อกี้มันมีหน้ากากของแพทย์ด้วยใช่ไหม
เออ
มีหน้ากากแพทย์ด้วยทำไมคะ
เออ
อันนั้น3ชั้น
โอ
มีเคลือบด้วยหายใจไม่ออกพอดีอ่ะคุณผู้ชมค่ะยังไงก็นะเอาที่พอดีพอดีแล้ว
้
ใช
กันนะคะเอาให้แบบตัวเองไม่ต้องลำบากตัวเองเนาะเดี๋ยวจะน็อกไปก่อนนะคะ
่ ใช่ <laughs>